ำกับพวกกุ้งฝากแหม
อืมอืม
อืมเอาไว้ได้ออกคนในสู
ฮะ ห้องใด
มืออยู่ห้องลำกับ
เออเออ
เจ้าไปนั่งเล่นน่ะนะ
เออเออเคลียร์กันเลย เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ห้องลำใดวะ
เอา เจ้าไปถ่ายคลิปหนาลำ
โอ้ คือบ่เห็น
คนเบิ่งจักหมื่นเดี๋ยวนี้จักแสน
เจ้าหมื่น ในเลี้ยว
โอ้อยู่ในเรื่อง
ขอบคุณผู้จัดการสำหรับหมูกระทะนะครับ
อืม
สิบชุดเลยวันนี้
งูถ่ายยังกับไปใจเขาละพันหกทุ่มลงทุน
ผู้ใด
ผู้ใดเป็นพิธีกรเว้าผิดเว้าพลาดได้เงินมาเลี้ยงเด้อ ผู้ใด
บ่ทันได้ได้เงินอยู่
ผู้ใดฮู้โต
พิธีกร
ไปแรกไม่ลืมกันมัน
โอ้ วิทยากรบ่
วิทยากรเว้าผิดเว้าถูกเห็นได้เบิดซุคนเด้อล่ะ
เออ
ผู้ใดได้เงินน่ะเลี้ยงเด้อ
ว่ามืออื่นแรงจังเลี้ยงเนาะตบแปมเนาะ
กูจะหลอกกูบ่อยู่
ผมแปมบ่ทันได้
บ่มืออื่นแรงจังเลี้ยงเนาะ
โอ้ยกูเศร้าคบมึงแล้วเพื่อน
<laughs> พูนพี่ย่าพูนเด้พี่ย่าพูนเด้
ปาดพอเจ้าแนมสอดโทรศัพท์พี่ยาวบ่
ครับผม
เจ้าแนมเห็นอีหยังบ่
แม่มแบ่งพันเขาเป็นหลืบเป็นหลืบอยู่บวดเอ้ย ยั่วใจขนาดเลยฮาแดกดากนี่
เฮ้ยใบเดียว
เอ้ยเดี๋ยว
ทีมเลือกข่อยไปท่านไหลเงินอยู่ มันติดแดง
เอา
มาสร้างวาน
แสดงว่ามีลิขสิทธิ์
ได้แล้วก็ ก็ใส่จนหมดหลัง
ได้รถกระแพกไปแล้ว
มันไปซื้อกับเขาว
ไปยังอ่ะ
พี่แป๊วบ่
ไป ซื้อกับเขาว
พูดอ่ะเหยียบสั่น โอ้ยมื้ออื่นสิ
เดี๋ยวบ่
ไปขอนแก่นจักมื้อบัดนี้อาทิตย์หนึ่ง
บ่ฮู้เลยเพื่อน มันไปเลี้ยงหมู
อืม
ยายเราเราอยู่สี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันฮู้ มันฮู้ว่าแม่สิ ฮู้ว่าแม่สิไปยามมื้อบ่ายมันสิเลี้ยงยามมื้อแลงแหมแต่ฮู้ว่าสิไปยามมื้อเช้ามันสิบ่มันบ่เลี้ยงนะมันสิ
อืม เอาเนื้อย่างเขาบ่ได้ขายยามเช้า
เฮาบ่กินดอกเฮามาเฮาซื่อบ่อยากกูบ่อยาก
เออ แต่ว่าซุปมะเขือเด้อมื้ออื่นเด้อก่อนไปเด้อซื้อปลาทูมาสองเข่งเออโตะเข่งหนึ่งสองตัวตัวใหญ่ไหม
ตัวซื้อบักเขืออยู่ไสมื้อนั้นอ่อนๆเด้อ
มีซื้อปลาแดกมาปิ้ง
ในบ้านเอาอ่อนๆ
อ่อนมากเลยหน่อยที่เฮา
ซื้อปลาแดก
เออ
กินกับ
มาปิ้งกับมัน
เอาเอาซุปนั้นมาซุปก็แซ่บเด้
หัวหอมกับกระเทียมกับบักพริก
เออเออนั่นล่ะก็ซุมนั่นล่ะมันอ่อนแหม
แม่น
โอ้ยแซ่บ
เอาจักสองสามถุงเนาะ
ประเด็กนี่นะเด็กตัวใหญ่น่ะ
อุ้ยสองถุงก็พอแล้วเอาหอมมานำเด้อ
เด็กตัวนี้ตัวใหญ่
หอมรวมสิมีหอมเปรย์พร้อมสลัด
หอม อาๆโอเคโอเค
กันไป
ซุปมะเขือคิดอยากไหมซุป
ส่วนนี้มาหนาซื้อมาเป็นปีเป็นโอ้ย
แซ่บๆผักติ๋วกำลังโป่งหลาย
บ่ง่วงกับไปน้ำเขาเตี๋ย
แม่ครับ
สิพามันเก็บงานง่วงไหม
เออไปเก็บออกเด้อเฮ็ดแต่สวยงาม
สวดอย่างดีพุ่นแล้ว
เราไปเก็บออก เอาไปทิ่ม
มันพอแหลมมันว่าให้เอารถเพิ่นได้ทีแหละคนอุ้ยคนบ่เหมือนดอกเสียเดียวรถเพิ่น
เดี๋ยวให้เด็กน้อยเนาะมาสว่างมันใหญ่มันลากผู้ละงานลงไปพุ่นไปฟังสา
เออแม่นแม่น
แม่น
คนนั่น
พู้นน่ะฟังสาพู้นนะ
เออ
มัน
สาโยนลงโลด
มัน พอดีถือคนละงายอยู่หรอก
แม่นโยนลงโลดมันก็เปื่อย
บ่ยบ่โยนแล้วเนาะ
ไว้ข้างๆนั่นล่ะ
ให้มันแห้งมันจังสิเผา
เราแต่ว่าหั่นพอแหลมเราหันสิเอาไปเฮ็ดฟืนเพิ่นว่า
เพิ่นก็เอาเฮาก็ต้องเอาไปนี่
กัน กันแล้วก็กองไว้หั้นแหล้ว ยกขึ้นสูงๆยกขึ้นยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก ยกแล้วแม่
เพื่อนโอ้กูสิได้ส่งเสียเมียให้พ่อกูตัวนั้น
ไปรษณีย์เขาก็มาซุมื้ออยู่ตั่ว คือบ่ฝากเขา วันนี้เราก็จะกินกับลาบนกเจ้านะครับวันนี้ นางเจ้านะครับ พี่ยาวได้กี่คลิปวันนี้พี่ยาวน่ะ
อันนี้สามครับ
สิบสาม
สามคลิป
โอ้สามคลิป
สามคลิปครับ
สุดยอดมากเลย
ได้คลิปเดียว
โอ้ของกระทายไปสละคนบ่คอยเบิ่งของกระทายเล่นทายหัวไปสละ
หกพันอยู่นี่ตัดกูม่วง
เบอร์
พูดน่ะ
หกพัน
ก็มัน
ซัมซุงใหญ่เลยตัวนี้
นุ้ย
ก็ได้หมื่นหนึ่งอยู่ดอก
อันนี้มันคือว่าจะส่งเหรอมันก็ว่าเขาก็บ่เห็นของ ก็เลยไว้ใส่อันไหน
คลิปละหมื่นให้มันได้เอ็กซิบคลิปก็พอละ
แม่น
เออ
มื้อละแสนวิว
เอามันมาแล้วได้หลังคนเอาไป
ตกใจนะ คนถือใจแค่ร้อยเก้าสิบเก้า
อ่ะ
แต่ว่าวิวไม่คือเกือบหมื่น
ฟ้าสุดยอดได้
ตาดอกม่วงแหมปกติมันต้องถือใจ
แม่นบ่
ซ้ำกับอันนี้มันบ่มันเดียว
แม่นบ่แม่นเอาแม่นบ่
อิหยัง ไม่คนพิการบ่
หนึ่งสองสาม
ไม่
แนวตากผ้า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออเอาละแหละสิบสองคลิปเก่าดอกมื้อนี้
ผมเตรียมผักใส่
มีภาพม่วน
ฮะ
ด้วยกัน
อหย่างมีผ้าพอดคือหยัง
นี่พาพอค่าไฟข้อยอยู่เปิดแอร์ซุคืนซุคืนกลางวันก็เปิด
น้ำกัน
ค่าไฟจักบาทรู้บ่ ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อยู่ไส
อยู่หอข้อยอยู่
มีภาพม่วน
อ๋อถือเลย
มันมีห้องว่างเลยพี่มาเดียว เดือนละสองเดือนละสามพันเนาะห้องแอร์
ค่าไฟร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
มันเป็นหลัง
เปิดแอร์ซุมื้อซุมื้อกลางวันก็มื้อนอนข้อยก็เปิด
หลังไผหลังมัน
มันขึ้นบ่กี่หน่วย สุดยอดเลย ค่าน้ำสามสิบห้าบาท
ไปเซาอย่างมีบ้านอยู่เนาะ
นี่นี่เป็นตะอยู่ดี
เนาะ
แต่เฮียอะไรของเขาไปนอนอยู่เลย
ที่แรกผมคิดได้ตอนที่ผมว่าพี่เปียวยังมาหาห้องให้ว่าสิไปหาที่ห้องนอกวันนี้มันได้ของได้หีแล้ว
ยังอีก
ครับผม
เฮ็ดยังอยู่นี่
นั่งท้ายครับ
กินหมูกระทะจังเลยอ่ะ
ได้ยังอ่ะ
อะไรนะ
อยากกินหมูกระทะ
ได้
ก็
จังเลย
คลิปครับ
ไปแดกสิ
โอ้คือมีเงินแบ่งพันแท้
พู้นน่ะ
เก็บโทรศัพท์แฟนคือมีเงินแบ่งพันแต่ว่า
โอ้แบบที่แบบเดียวเลยครับ
กูได้ให้
เพิ่นไอ้เพิ่นแอลคนไม่ไหนคือ
อุ
โอ้ยคนให้ซื้อปึ๊บ
้ย รับโอนเงินอีกนะ
ว้าว
เออ
ตั้งเดี๋ยวทีหลังให้คนในเพิ่น
เออ
ป๊าด รับฮอดโอนเงินแหม ป๊าด บ่แม่นใหญ่ บ่แม่นยาวธรรมดาเดะนี่
ง่ายคือ
กูไปเปิดเบิ่งคลิปเรื่องหม้องไหนเนาะมื้อนี้กูก็เบิ่งบ่เปลี่ยนว่ะ
โอ้ย แล้วคลิปนี้ก็สิเมือนอนคือกันล่ะ หาซื้อมาม่าไปต้ม <laughs> ซื้อไข่ไปกิน
โอ้ยไปตอนเดียวร้านลูกชิ้นสิปิดสิมาลงสอบ
จักหน่อยเริ่มมาซ้อมละ แต่ละมื้อก็จักสิถ่ายหยังเนาะ ถ่ายจั่งซี้ล่ะพี่น้องเบิ่งโลด เบิ่งโลด ถ่ายหยังให้ก็เบิ่งโลด พู้นน่ะ บักน่ะแฮ่งบ่ย่างไปไสเด้อ <laughs> อยู่น่ะเบิ่งโลดเบิ่งโลดเบิ่งโลดกะซ้ำคำ
แม่ตั้งคำ
สแต็กข้าวกับหยังอย่างเดียวนี่หั่นกินข้าวกับหยังพากันกินข้าวกับหยัง
โอ้นี่ตี
บ่มีแนวสิทายแล้ว
แปดสิบหกที่
บ่มีหยังสิถ่ายบ่มีหยังสิเว้าแหมจ้ำปลาแดกเป๊ะเป๊ะอยู่นั่นยามแลง
เอานั่นเฮ้ย
ไส
ว่าคลิปเดียวไอ้คนมันตั้งเมืองหลาย
ตา ตา
อิหยัง
อยู่แล้ว
เดียว
แม่นก็ยังว่า
ปลาแดก
เบิ่งหลาย
หลาย
นั่นเอง
ค่ะ
ทุกคลิปอะนะ
บ่
ไอ้หนึ่งเอามาแซ่บแซ่บ
มันกำลังขึ้น
บ่
แหม
เออ
คือช่วงลา
เฮ็ดจั่งใด
มันแนวแซ่บ
ลงนั่นช่วงลาขึ้นนั่น
เฮ็ดกินเฮ็ดจั่งใดกินบัดนี้
ลงคลิปหยังคนก็เบิ่งแสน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 
เดี๋ยว บอกให้เราฟังแหน่ปลาแดกแซ่บแซ่บ
ปลาแดกแซ่บบ่
นั่นบ่ได้ตัวนั่น
ไปกิน
สิเฮ็ดจั่งใดกินบัดนี้
ไอ้หนึ่งซื้อมาให้เฮา
ไปกินเบอร์สามตัวกับบักพริกดิบ
สิเฮ็ดจั่งใดกินบัดนี้
หนึ่งซื้อมาให้เฮาเพื่อนซื้อมา
รู้อยู่สิเฮ็ดจั่งใดกินบัดนี้
เอาบีบบักนาวหวดกินเลย
มันเป็นโตเลยบ่ปลาแดกโต
แม่น มึงก็สีบเลย
ป๊าดคิดฮอดอยู่บ้านข้อยปลาแดกปลาของแม่งมีแต่โตส่ำพี้ปลาแดกปลาเคิง
แซ่บอีหลี
บ่
อืมมันซื้อมาให้เฮาแหมมีบ่ายอยู่แล้ว
โอ้ได้คลิปหนึ่ง
จะมันไม่ไหว
เอาใหม่เบิ่งดู
อยากนอน
มันต้องเสียเสีย
เอาไม่ได้
จังสิเขาก็กล้าให้เงินสูเนาะ
อิหยัง
ห้องอยู่อู้อู้อู้
เมื่อวานก็ไปนอนนอนเฝ้าเขาตัวข่อยอยากนอนแห้ง
ปวดมันต้อง
ห้าโมงแลงข้อยออกมาเลยกับป๋อมแป๋มกับยาย
ไปนอนนั่นนั่นไปนอนตีสี่ไปเนาะเจ็ดโมงตื่นออกมา
ข้อย ลิ ลิโตนยายเนาะเลาพายกระเป๋าจ้องเจาะอยู่ท่าเมือบานแพงเลาว่ะ
เฮ้ยมื้อแลงเราคือสินอนแซ่บนอนนอนเด้
ว้าย
กูสิโทร
โทรไปกวนเลาอยู่
สิโทรไปกวนเราอยู่
ข้อยสิโทร
เราอยู่เสเดี๋ยวนี้
เมือแล้ว
เมียมา
โอเคครับ
โอ้ไป
ตาพูดมารับ
เราอยากเมียแห้งหลาย
เออ
อืม
กูสิโทรกวนเราอยู่อย่าปากเดี๋ยวเรามาใส่
อีหลีเป็นยังหวานเราฉีดหอดบ้านเรา
แม่น
โอ้ยเป็นไงบักบา
ข้อยสิโทรไปกวนเลาอยู่ที่จะกินข้าวแซ่บในรอบตั้งแต่ปีใหม่มาพู้นเนาะว่าซั้นเนาะ
เนี่ยบา
จะมา
บ่ได้อยู่ก็บ่อยู่นำกันเนาะสู
ตัวเพิ่นบายบายมันค่ำแล้วอุ้ยบายบายว่าซั่น
ไป ไปหกโมงแรก
เอาพี่น้องครับพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจห่าแดกดากโอ๊ยเนาะแต่ละคลิปบ่มีหยังดอก
เขาได้ฟังหาได้ด่าเขาก็บ่ได้
ห่อข้าวเมือกินมาม่ากินข้าวกับมาม่าบ่วะ
นี่มาเอาข้าวห้อยเกียร์กินให้เฮ้ยมาเอาข้าวห้อย
โทรหายายหวานก่อนที่ข้อยกินข้าวกับโรยเกลือเด้อยายว่าซี้
เจ้าบ่อยู่ว่าซั่น
อือ
เขาหมอดฮอดก็
โอ๊ยเลายังบ่ทันขึ้นขึ้นนาอยู่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยเราพันมาดอก
เออ
เราดำหน้า
อืม
บ่มีหลานเราดำสนุกดำ
อืม
ก็พอตา
อ้าวพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องครับสวัสดีครับผม
ไปกินข้าวห้อยเกียร์บ่